สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ วันนี้ก็อยู่ในนะครับสวนยางนะครับ แปลงยางนะครับ ซึ่งปลูกแซมกับไม้ป่านะครับ ก็ไม้ป่าก็จะ4 ปีแล้วนะครับ แปลงนี้ นะครับ ยางก็ปิดทุนนะครับ7 ปีนะครับ เข้าสู่ปีที่8นะครับ ก็ยังกรีดไม่ได้นะครับ เพราะยางเดี๋ยวนี้นะครับ ต้นมันไม่ค่อยโตนะครับ ไม้ป่าผมปลูกหลังประมาณ3 ปี 3 ปีกว่า ก็ไม้ป่าก็ปีที่4นะครับ4 ปี นะครับนี่ต้นใหญ่นี่ก็คือจะเป็นนะครับกลุ่มของไม้แดง นะครับ ไม้แดง นี่ก็เดือนธันวานะครับ ใบก็ยังเต็มอยู่พอหน้าแล้งนะครับไม้ยางพาราก็จะผลัดใบส่วนไม้ป่าก็จะบางชนิดนะครับ ไม่ค่อยผลัด ครับดูลำต้นนะครับเนี่ยลำต้นไม้แดงนะครับปลูกหลังจากยาง3 ปีนะครับ ก็ใกล้เคียงกับยางพาราแล้วนะครับ ไม้แดงนะครับก็คือลำต้นก็จะตรง แต่ว่าก่อนที่จะลำต้นตรงเนี่ยก็จะมีกิ่งลักษณะนี้นะครับ เราต้องใช้นะครับเลื่อยนะครับ ใส่ไม้นะครับ แล้วก็ตัด ครับเราปล่อยให้มัน ร่วงเองก็ได้นะครับ แต่ว่าข้างล่างมันจะทึบนะครับ มันก็จะทึบ เราใช้วิธีในการช่วยแต่งนะครับ พวกนี้หลายต้นนะครับเนี่ยเราช่วยแต่งมันก็จะสูงขึ้นไป ครับยางพารานะครับ ผมเคยแต่งไปครั้งหนึ่งนะครับ ก็กิ่งล่างเนี่ยมันก็จะมีเราก็จะแต่งให้สูงนะครับ เราจะได้เวลาเราขายไม้นะครับ มันจะได้ ไม้ลังหรือไม้ใหญ่เนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเราปล่อยกิ่งเยอะเนี่ย นะครับ มันก็จะได้ไม้ที่เล็กเยอะกว่าไม้ใหญ่เนี่ยเหมือนกิ่งนี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องตัดออกนะครับเนี่ยเราจะให้สูงขึ้นไป ผมจะไว้นะครับ ตั้งใจนะครับ จะไว้ ยางพาราเนี่ยความสูง ก็อยากให้สัก6 เมตรนะครับ พอหลังจาก6 เมตรก็เป็นกิ่งเป็นอะไรก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ไม้ป่าเนี่ยคือจะต้องไอ้นี่สักทองก็ต้องสูงขึ้นไปจนสุด ยอดยางนะครับ แล้วก็ไปปล่อยพุ่มข้างบน ตอนนี้นะครับ เราก็กำลังให้เขาไล่นี่ครับปลูกห่างกัน3 ปีกว่านะครับ หลายต้นส่วนใหญ่นะครับ ยอดไม้ป่าสูงนะครับ ทะลุยางแล้วนะครับ ก็ขึ้นมาอยู่ยางแล้ว อันนี้ก็คือในตัวของ พะยูงนะครับพะยูงเนี่ยหลายคนปลูกเนี่ยก็จะเป็นพุ่ม มันก็แตกเป็นพุ่ม แต่ถ้ามันอยู่ในร่มอย่างนี้ข้อดีก็คือมันจะนี่เลยนะครับ ขึ้นลำต้นตรงขึ้นไปนี่กิ่งเล็กๆนี้เราค่อยเอาออกนะครับมันไว้จนถึงสุดไว้ ตรงจนถึงสุดยางเลยนะครับ อย่างน้อยก็ ไม่ต่ำกว่า6 เมตรเนี่ยแต่เราต้องเนี่ยครับขยันนะครับแต่ง เนี่ยเดี๋ยวพวกนี้เราก็แต่งกิ่งนั้นออกกิ่งนั้นออกให้เหลือตรงมันโค้งพอต่อไปมันก็จะตรงเองเนี่ยเหมือนตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เราได้ความสูงอย่างน้อยนะครับ1 2 3 4 5 6 เมตรนู่นเราแต่งจนถึงตัวนู้นได้เลย แล้วก็ไว้พุ่มข้างบน กับพยุงนะครับ หลายคนนะครับ ว่ามันเป็นไม้ที่โค้งมันเป็นไม้ไม่ตรงนะครับแต่ถ้าเราปลูกร่วมกับชนิดอื่นแล้วเราต้องกล้าแต่งนะครับเนี่ยกล้าแต่งกิ่งใหญ่ ตัดออกนะครับให้เหลือแค่ลำต้นเดียว นะครับเหลือลำต้นเดียวอันไหนใหญ่แล้วก็ไว้เนี่ยกิ่งเล็กตัวนั้นเดี๋ยวเราค่อยตัดออก ครับมันก็จะได้ไม้ตรง นี่ต้นนี้ก็จะได้ไม้ตรงแล้วแค่ตัดตัวนี้ออกสองตัวนี้ออก นะครับเนี่ยตอนที่มันขึ้นแรกๆมันก็จะเนี่ยครับมันจะโค้งคดงออย่างนี้แต่ไม่เป็นไรนะครับเราเลี้ยงอายุนานนะครับพวกนี้มันก็จะพยายามยืดตรง นะครับเหมือนต้นนี้ ต้นนี้นะครับกิ่งตัวนี้มันไม่สวยมันโค้งเราก็ตัดออกมันแตกใหม่เดี๋ยวเรามาตัดพวกนี้ออกนะครับเนี่ยเราก็จะได้ไม้นะครับค่อนข้างที่จะลำต้นตรงขึ้นไปละ อันนี้คือในการแต่งพยุงนะครับ ส่วนตัวที่ใบนะครับต้องแต่งบ่อยก็คือนี่ยางนานี่นะครับยางนาถ้าเราไม่แต่งเนี่ยนะครับกิ่งมันจะเป็นพุ่มข้างล่างแล้วมันจะร่ม ครับมันชื้นเกินนะครับ เราต้องแต่งตลอดนะครับนี่ แต่งออกนะครับแต่งออก ส่วนมะคณีเนี่ย มันก็จะทิ้งเองบ้างนะครับแต่ถ้าเป็นกิ่งอย่างนี้เดี๋ยวต้องสางออกก็คือไม้พวกนี้หลังจาก3 ปีนะครับพยายามสางออกเพราะว่าตอนนี้ยอดนะครับ ก็ขึ้นไปทะลุสวนยาง แล้วนะครับ พวกนี้ผ่านแรงผ่านหนาวมานะครับผ่านแรงผ่านร้อนผ่านฝนมานะครับบางต้นที่ตายก็ซ่อมใหม่นั่นก็น่าจะตายไปอีกนะครับก็ต้องหาไม้ตัวที่ ขึ้นในร่มได้ดีนะครับ ไม้พวกนี้เราปลูกช่วงนั้นนะครับใบยางยังไม่ชนนะครับยังมีแสงแดดนะครับ ไม้ทำให้โตได้ดีแต่พอร่มอย่างนี้ไม้บางชนิดนะครับเรามาปลูกมันจะไม่โต ส่วนตัวนะครับช่วงก่อนหน้านี้ที่สวยแล้วต้องแต่งกิ่งตลอดก็คือจำปาทองนะครับ จำปาทองเนี่ยกิ่งนะครับเนี่ยเยอะมากนะครับแต่เจอภัยแล้ง 2567 นะครับแล้งยาว3 เดือนนะครับแห้งตาย ต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับตายไปหลายต้นนะครับ เกิดจากภัยแล้ง นี่ครับไม้บางชนิดมันเจอปัญหาคือหนอนไชต้น และในกลุ่มของไอ้ตะเคียนทองในกลุ่มของพะยอมนะครับ ไม้พวกนี้นะครับเนี่ยตะเคียนทอง ครับ นี่ปลูก3 ปี 4 ปีแล้วครับเนี่ยดูไม่โตเพราะว่า หนอนจะชัยนะครับแล้วก็ ออกขี้ชันครับขี้ชันออกมาแล้วก็หักแล้วก็เป็นอย่างนั้นตลอดอันนี้เป็น พยุงนะครับพยุงไหหลำ ครับโซนนี้ก็จะเป็นพยุง กิ่งก็จะคล้ายพยุงไทยนะครับ แต่เปรียบเทียบแล้วพยุงไทยนะครับช่วงแรกพยุงตัวนี้โตเร็วนะครับโตค่อนข้างที่จะเร็ว นะครับแต่พอ ลักษณะของพยุงไทยดูพยุงไทยโตดีกว่า ครับปลูกในลักษณะของร่ม แปลงไอโซนนี้ก็จะเป็นไม้ผสมผสาน อันนี้ก็ประดู่ดอกแดงนะครับ ประดู่ดอกแดง อันนี้ก็จะเป็นไม้ขาวดำ อ๋อไม่ใช่นะครับนี่จะเป็นมะริดนะครับมะริดที่กินผลได้นะครับ ก็มีขาวดำอยู่ น่าจะด้านบนแล้วก็มี จันหอม ส่วนนะครับไอ้กันเกล้าหรือตำเสา นี่ แตกพุ่มนะครับเป็นไม้แตกพุ่มแล้วก็หนอนชอบลง นะครับในใจตัวนี้ นะครับในกลุ่มพวกนี้ ตามเสาเนี่ย จะเป็นไม้เนื้อแข็งมาก นะครับแถวนี้ก็จะเป็นจำปาทองครับโซนด้านบนหน่อย มีตายนะครับไปหลายต้นนะครับ บางต้นที่ไม่ตายก็คือนะครับ กิ่งแห้ง แล้วก็แตกยอดมาใหม่ กับยางนะครับอันนี้ก็8 ปีผมว่าไว้สักอีก2 ปีให้ได้10 ปีค่อยกรีด ปุ๋ยเราใส่ตามวงรอบตลอดนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยโต นี่ก็มีโตอย่างนี้อยู่ไม่เยอะนะครับเนี่ยจำปาทองนะครับครั้งที่แล้วนะครับนี่เหมือนต้นนี้นะครับ หลังจากตรงนั้นคือยอดตายแล้วนะครับ ด้านบนตายแล้วแล้วก็แตกแขนงใหม่ก็รอแขนงพวกนี้ใหม่ นี่ครับแรงนะครับแรงจัด ขนาดต้นใหญ่แล้วนะครับเนี่ย นี่ครับต้นนั้นก็ยอดก็ตายไปแล้วแล้วก็แตกแขนงใหม่ ส่วนฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับผมปลูกไม้ประมาณ17 16 17 ชนิดนะครับผสมผสานกัน ก็แถวละ1ชนิดนะครับ แถวนี้ก็เป็นพวกประดูนะครับ ก็จะโค้งๆไม่ค่อยโตนะครับสักเท่าไหร่ นะครับประดู นะครับแล้วก็ไอตัวจำปาทองตัวที่ขึ้นดีนะครับก็จะในกลุ่มของไม้แดง มกกะนี ยางนา นะครับแล้วก็สักทองก็โตดีนะครับสักทองต้องปลูกช่วงที่ยางยังไม่รุ่มนะครับ นี่ พวกนี้มันต้องแต่งนะครับตลอด นี่สักทองนะครับตรงนี้ ช่วงนั้นยางต้นนี้มันไม่สวยมันเล็กนะครับผมก็ใส่ตรงกลางไปดูสักทองใหญ่กว่ายางทั้งสองต้นแล้วดู ขึ้นไปจนสุดนู้นละ นะครับ นี่พวกเนี่ยตะเคียนที่ผมบอกว่ามันมีปัญหาต้นนี้ก็ได้ นะครับมีปัญหา นี่เลยนะครับชันยาง นะครับหนอนอยู่ข้างในนะครับ ขี้เกียจแก้แล้วนะครับก็คือปล่อยมันเลยนะครับ ปกติก็จะกำจัดพวกหนอนใช้พวกฟัวดานโรยโคนหรือหาสารมาโรยโคนก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ก็ปล่อย นะครับ นี่ยางนานะครับเป็นไม้ที่ ใบหนาใบเยอะนะครับ แปลงนี้นะครับ นี่ครับใบที่ลงมาก็จะเป็นปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยอัดนะก็ต่อไปก็เอาเชื้อเห็ดมาหว่านมาอะไรนะครับได้พอมันร่มนะครับหญ้าก็จะไม่ค่อยขึ้นนะครับ พวกหญ้าเนี่ยก็จะไม่ค่อยขึ้นเพราะว่ามันไม่มีแสงที่จะส่องลงมาให้เมล็ดหญ้าหรือพวกหญ้าเนี่ยจะเดินเติบโตแล้วนะครับ กิ่งใบส่วนนี้หนาเนี่ย ดูสีเขียวเข้ม สีเข้มมาก อย่ามาช่วงหน้าแล้งนะครับยางจะผัดใบแล้วก็โล่งก็จะเหลือไม้ป่านะครับยังให้ความร่มรื่นชุ่มชื้นอยู่ได้ ครับโอเคนะครับอันนี้ก็ป่านะครับ ปลูกผสมผสานนะครับแปลงนี้ผมก็ลงไว้หลายรอบแล้วตั้งแต่แรกปลูกนะครับมาปลูกตั้งแต่ยางอายุ3 ปีนะครับนี่ยางก็ปิดทุนเลย ปีที่7ปีที่8แล้วนะครับก็ ปุ๋ยนะครับ ก็ใส่นะครับตามวงรอบแล้วก็มันได้จากปุ๋ย นี่ครับพวกใบพวกกิ่งนะครับของต้นไม้ด้วยโอเคนะครับฝากติดตามนะครับ YouTube ปั่นเป็นเจ้าไม้ด้วยครับสวัสดีครับผม